โอ้ บ่ລໍ້ມາເພິ່ນຊິແບກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ຈຶກຈັກ <laughs> ລູກເຂີຍເພິ່ນວ່າເຈັບແອວ ເພາະວ່າລູກເຂີຍເພິ່ນເຈັບແອວ ລູກເຂີຍ ອັນນີ້ແລ້ວເພິ່ນເວົ້າວ່າລູກເຂີຍບໍ່ຊ່ຳພໍ່ເຖົ້ານັ້ນ. ແລະອັນເປັນຈັ່ງໃດແມ່ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວບັດນີ້?
ຮູ້ສຶກຄືນນີ້ແຫຼະ.
ຄືນ. <laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ທັກທາຍສະບາຍດີຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພົບມາພໍ້ກັນໃນມື້ນີ້ ແມ່ນ້ອງມິນຕາເດີນທາງມາຮອດບ້ານດົງໝາກແງວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວແມ່ຮັກກະແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼືວ່າສາວແພວາເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະແຕ່ດົນໆແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວເພິ່ນ ຕັ້ງແຕ່ມາສົ່ງເພິ່ນໄປໂຮງໝໍຢູ່ທີ່ຝັ່ງມຸກດາຫານພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຍັງບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວເພິ່ນ. ມື້ນີ້ກະມາກັບບ່າວນະເພິ່ນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນຂີ່ລົດໃຫຍ່ມາມື້ນີ້ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກະຫົວລົມກໍອອກແດ່ຫັ້ນນະທຸກຄົນເອີຍເນາະ ພາກັນຂີ່ລົດຈັກກະລຳບາກແດ່ຊ່ວງນີ້. ກະມື້ນີ້ກະເລີຍພາກັນຂີ່ລົດໃຫຍ່ມາ ກະມີຂອງຝາກມາໃຫ້ເພິ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເຂົ້າໃໝ່ເນາະ ແມ່ນ້ອງມິນຕາກະພໍດີແລ້ວເຂົ້າພໍດີນະທຸກຄົນເອີຍ ກະເລີຍໄດ້ເຂົ້າໃໝ່ມາຝາກເພິ່ນ. ກະທຸກຄົນກະຄືຊິງົງເນາະ ບາງຄົນກະວ່າ ເອົ້າ ແມ່ນ້ອງມິນຕາຄືເອີ້ນແພວາວ່າແມ່ຮັກຫັ້ນນະທຸກຄົນເອີຍ. ກະຄືສາວແພວານີ້ເພິ່ນກະກຳລັງຄົບຫາ ຫຼືວ່າຄຸຍກັນກັບພໍ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຕອນນີ້ກະໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເພິ່ນສ້າງເຮືອນໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນເຮືອນຫໍຂອງພໍ່ກັບແພວາບໍ່ ຫຼືເປັນເຮືອນຂອງພໍ່ຂອງແມ່ເພິ່ນເນາະ. ແມ່ນ້ອງມິນຕາກະຍັງບໍ່ໄດ້ມາຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກະຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປທັກທາຍ ແລ້ວກະໄປຫາເພິ່ນ ແລ້ວກະໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວເພິ່ນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຢູ່ເຮືອນຫຼືບໍ່. ປົກກະຕິນີ້ຄັນວ່າຊິມາຢ້ຽມເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍພົບເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະຊິມີທາງໄປຫັ້ນນະ. ມື້ນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິພົບເພິ່ນຫຼືບໍ່ເນາະ ຈັ່ງໃດກະໄປ ເຂົ້າໄປນຳກັນທຸກຄົນເອີຍ. ໂອເຄ ເຮົາໄປກັນເລີຍ. ບໍ່ໜາວປານໃດທຸກຄົນເອີຍມື້ນີ້. ໂອ້ ເດັກໆຢູ່ພີ້ບໍ່? ອັນນີ້ສະບາຍດີ. ເທີ ໃສນ້ອງໝີເດ້ ຄົນໃດນ້ອງໝີ? ໂອ້ ນ້ອງໝີບໍ່ນັ້ນນະ? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເອົາບໍ່ຂະໜົມນີ້? ເອົາ. ເຕີ ພາກັນທຸງາມໆ ເປັນຢູ່ບໍ່ຂະໜົມນີ້? ຫຶ ມາເອົາຂະໜົມເດີຊັ້ນນະ. ນ້ອງໝີມາເອົາລູກ. ທຸ ທຸກ່ອນ ທຸ ທຸກ່ອນລູກ. ປັນນານາໂມກິນເດີລູກເດີ. ເທີ อ้าพี่น้องเอ้ยโห อ๋อตื่นตาแล้วบัดนี้ลงทางเขาแล้วบัดนี้นะ ลงทางเขาแล้วแค่ว่าอยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่
อืม อ้าทิโต ยิ่งใหญ่อลังการแท้นี่สบายดีเด้อ <laughs> อ่า อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ
ปั่นหมู่แหละลูก
ใช้ปานโมอยู่บ่น้องเมย์ อ้าเธอ
ปั่นกูกินแน่เห็นว่า
<laughs> นั่น พอตู้บ่นี่นะ โอ้ คนละสีกันเลยกับน้องหมีนี่ <laughs> เอ้อเนาะ
มันก็คนละพันเนาะ
คนละพันคนละสี <laughs> พากันยาไปเฮ็ดสวนแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ยาแล้วเอามา
โอ้ กันยาแล้ว
มาก็คงนี่แหละ มันนั่งหลีดนำเขา
พี่น้องเอ้ยมาฮอด ฮอดเฮือนฮอดซ่านบ่นี่ว่าสิมาแต่โดนๆว่าสิมาหลิ้นน้ำน่ะบ่ได้ค่อยมีโอกาส มื้อนี้เป็นวันเสาร์บ่ได้เข้าโรงเรียนแน่
อยู่
ยกมื้อใดก็อันนี้นะ
ยกมือ11
มื้อ 11 ค่ำโอ้
11ครับ
ทางพ่อเพิ่นน่ะ เว้าอยู่ว่าวันที่23ว่าหากบ่ได้มีเวลามาก็เลยบ่ได้มาฮอด ได้ข้าวใหม่มาฝากนำได้มื้อนี้นะ บ่ได้พากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่า
บ่มีหนนา
อ๋อ เจ้าน่ะยาเฮ็ดแต่โดนแล้วอะนะสวนว่าไปเพาะ
มาออกมาตั้งแต่วันที่ 24 อย่าเลย
แล้วยาเลยบ่บัดนี้ โอ้ยาเลย
ออกมาเฮ็ดน้ำ ลูกนี่ล่ะน้ำเพื่อนนี่ล่ะ
มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านบัดนี้
โดย
เป็นจังได๋ฮู้
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีน้องมี
สบายดี
อันนบมือนี่ก่อนลูกสบายดีกะ
โดยเพิ่นค่ากินขนมเนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสได้เพิ่น
ค่ากินขนม
นั่งอยู่ดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆพี่มานั่งพี่
จะได้แม่อยู่ดีไม่แห้งอยู่
ดีไม่แห้งอยู่
โดย
ดีมีแฮงแล้วเนาะ
อย่าไปเผาสวนอ้อยแล้วบ่สวนมัน
อย่าแล้วออกแล้วบัดนี้
โอ้ออกแล้ว
โดย
อย่าเลยเนาะ
อย่าเลยล่ะ
และอันเป็นจังไดแม่รู้สึกจังใดได้เฮือนใหม่แล้วบัดนี้
ทุกปืนนี่แหละ
พื้น
<laughs> ดีใจ
พื้นหรือว่าภาษาบ้านเฮาก็ดีใจบ้านเฮานี่ก็พื้นเนาะเราว่าดีใจแหละพี่น้องเอ้ยอันเดียวกันแหละ
ดีใจ ดีใจนี่แหละ
อ๋อ บ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อเนาะแม่เนาะ
โดย
แต่ก็อยู่เฮือน
เดือนเชแล้วตะเก่ากะ
เฮือนเซเฮือนห้างมาแบบนี้ก็ดีใจแล้วเนาะแม่
เดือนนั่งเนาะ โดย
โอ้เฮามาเห็นนี่บางนาวเฮาแตกได้แม่เฮาก็ได้ อ๋อเจ้าเฮา
เคยได้แบบนี้จะเถื่อเด้
หลังใหญ่เนาะ
โดย
โดย
หลังกว้างหลังใหญ่พี่น้องเอ้ย
แต่เฉพาะสิซื้อเสามันก็ยังบ่มีเงินสิซื้อนะ
คันสิเว้าแล้วก็เนาะ
ต้น 1,200
ชาวก็ 1,300
1,300 แล้วยาวแบบ
1,300
โดย
นี้เนาะ
โดย
โอ้
แพงบ่แพงเนาะ
อ๋อมาฮอด
สิไปได้เงินน็อต1,300ไปชื่อเชาโอ้ยได้ต้นหนึ่งมันน็อตบ่ได้ได้ซ้ำนะ
แม่
แม่นหั้นแหละ
เข้ามาแล้วยังยาก
<laughs>
<laughs>
ซื้อเสา
เธอ
ซื้อข้าวกินก็ยังยากแล้วว่าเอื้อยเราเนาะ
ในถุงมาแล้ว
มาฮอดจุดนี้เลยดีใจพื้นแล้วอ่ะพี่น้องเอ้ยนอนหลับอยู่บ่แม่
ให้มันขึ้นในถุงรถ ก็นอนหลับอยู่ใด
ยันว่าแบบว่าเมื่อ
แต่บาดรับบาดบ่รับแล้วนอนคิดอยู่หั่นแล้ว
อืม
อะไร คิดพลิกความพลิกงายบ่ยันว่าโอ้ยฝันไปบ่ได้เฮือนใหม่นี่นะ
พลิกไปพลิกมาอยู่แล้วโอ้ยว่ะ
บ่ได้คิดว่าสิได้แบบนี้เนาะแม่
เออ
โดย
แม่นความจริงแล้ววันนี้มาเบิ่งคักๆแล้วเนาะ
โดย
เจ้อ พี่น้องเอ้ยยิ่งใหญ่อลังการจังหน่อยสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมอันน่ะ สาวแพรว่าเพิ่นหรือเอิ้นอย่างหนึ่งก็เอิ้นแม่ฮักได้ถึงเพิ่นสิอายุน้อยอยู่หักแต่ว่า
โดย
ในนามพ่อเฮาเนาะ
เอิ้นตาม เอิ้นตามพ่อฮัก
เอิ้นตามพ่อฮักหั้นแหละเฮ็ดจังได๋ซั่น <laughs>
ได้ข้าวใหม่มาผากอยู่สองสอบมื้อนี้
โดย
ก็เป็นข้าวเปลือกซำใดข้าวก็ได้เฮา
ว่ามาแต่เช้าอีกยังสวยอยู่ก็ถือว่าไกลแล้วอยากลงเข้ามาเมื่อกี้
ครบ บ่ได้มาแต่โดนเนาะ
หลงทางเข้าวะ
ฮอดบ้านนั่นฮอดแล้วตัว ว่าสิแวะซื้อขนมร้านเวียดยังบ่แม่นอยู่อ้าว
<laughs>
ว่ามาเบิ่งทางเข้าก็คือเพิ่นจกคลองจกหยังเนาะ
เพิ่นจกไม้แล้ว
โอ
ก็เลยลง
จกค้องแล้วมันจะหลง
ลงเฮาก็ยังว่าลง
มา บ่มานี่ก็เรือนหลังนี่ก็คือบ่เห็นมา
บ่มีได
นั่นเด้
มันจะแล้วตะกี้น่ะ
โอ้
เออแปลกเนาะ
โดย
เด้เปลี่ยนแปลงเบิดนั่นแหละเฮาลงเฮาเข้ามาเมื่อกี้นี่
ยิ่งทั้งเรือนแม่นี่ก็มากแน่ก็เลยหลงเอาก็ได้
มันมีกำปอกกำแพงเด้เจ้าก่อ
เพื่อนแม่นี่ตอนนั้นน่ะสองหลังเนาะ
โดย มั่งเบิดสอง
สองหลังแต่ว่าเรือนหลังนั้นเทน้อยๆเด้
ทางนั้นน่ะเนาะ
หลัง หลังหนึ่งเป็นเรือนของลูกสาว
หลังหนึ่ง
โอ้แล้วบัดนี้
ลูกสาวลูกชายนะ
โอ้ลูกสาวลูกชาย
กับเจ้าชื่อเข้ากัน
เป็นเรือนของเพื่อนเองหลังน้อยๆนั่นแหละ
เออ
เพื่อนแม่เฮ็ดเองแล้วกับพ่อแล้วก็หลังน้อยๆนั่นแหละ
<laughs> ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะ
โดย
มาฮอดจุดนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเราก็ได้ ก็แต่อันน่ะ
ก็คือความฝันเนาะ
โดย <laughs>
ตั้งแต่ก็พอ
ทางแม่เราอะ
ตั้งแต่อยู่กับพ่อของอันน่ะแพรว่ามานี่ก็หากระสร้างท่อเฮือนที่อันม้างไปนี่บ่
โดย
โอ้ หลังนี้เป็นหลังที่อัน ที่สามแล้วเนาะ
โดยที่ชามและหลังเฮ็ดใหม่
ที่สามนี่คือสิอยู่เลยแล้วบาดนี้
คือสิอยู่คงที่เลยแหละบัดนี้
คือสิคงที่แล้วเพราะว่ามันเป็นเสาดินอีหยังแน่เนาะ
โดย
เรือนมาตรฐานเด้
มาตรฐานเลยแล้วบัดนี้บ่มีหัวมีหยังแล้วบัดนี้
โดย
อันนี้ก็สิขอตัวไปลมทางน้องแพรวาเพิ่นก่อนเด้อแม่
โดย
เฮ็ดจังใดเนาะข้าวเนาะไผเนาะสิไปแบกเอาบัด
เฮ้ย
พ่อไปแบกก็ได้ดอกเนี่ยพ่อ
ทั้งน้องๆเพิ่นได้ซะ
น้องยังไปชื่อน้ำ
โอ้
ถ้าเพิ่นมาเพิ่นก็ได้
ตอนนี้นั่นลูกชายน่ะอยู่บ้านน่ะจักคนก็ลูกเจ้าน่ะ
อยู่สอง ผู้ใหญ่ฮะ
ผู้ใหญ่หั้นนะ
โดย ผู้น้อยผู้หนึ่ง ผู้ชายฮะ
แสดงว่าแม่ญิงนี่เด้
สอง
สอง
ยังสองคน
ส่ำฝาแฝดหั้นได๋
โดย
<laughs> เห็นเพิ่นน่ะเป็นตาแพง โอ้ย ส่ำฝาแฝดเลย
เด้มาเลยเด้ฮะ
เออ หั้นเด้ ส่ำฝาแฝดเลยพู้นพี่น้องเอ้ย ผู้ฟ้า
ผู้หนึ่งจักอยู่ไส ผู้หนึ่งอะ ผู้หล้า นอนแล้ว
นอน
ไห้ ไห้ประมาณน่ะ
เข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าอยู่
เป็นตาแพงส่ำกันเลยพี่น้อง
แม่นหยังอีนางนั่นน่ะ
เออ
พัดกันกินนอนเลย
โอเค พี่น้องเอ้ย สิพาเพิ่นไปหาเลาะก่อนบาดนี้ หาเลาะแล้วสิไปทักทายน้องแพรวาเพิ่นก่อน
นางแพรวาเด้นะ
น้องแพรวาทั้งอันน่ะ แม่แพรวา โอ้ เฮาอันน่ะขอไมค์ก่อน เออ โตยิ่งใหญ่อลังการ อันน่ะจ้างสร้างบ่แม่
โดย
โอ้
จ้างก็แม่น บ่จ้างก็แม่น
ต่างหาเลยบ่ เท่าใดก็จ้างเป็นชุดบ่ หรือว่าจ้างรวมเบิดแล้ว
20,000 ปลาย
โอ้ เอาแล้วเป็นหยังก็เป็นเจ็บแอว <laughs> ทั้งพ่อบ่สิเอา มีล้อเข็นบ่ เอาล้อเข็นได้ไปเอา แล้วเจ้าว่าเพิ่นบ่ได้ยินบ่จ๊ะ
เอาล้อเข็นว่าผู้เฒ่าไปสุกเอานั่น
แล้วสิแบก เพิ่นสิแบกเอาเบิ่งเด้อ <laughs> เบิ่งเด้อ โอ้ บ่ล้อมาเพิ่นสิแบกเลยพี่น้องเอ้ย อึบ จึกจัก <laughs> เออ ลูกเขยเพราะว่าเจ็บแอว เพราะว่า ลูกเขยเพิ่นเจ็บแอว ลูกเขย อันนี้แล้วเพิ่นว่าว่าลูกเขยบ่ซ้ำพ่อเฒ่านั่น <laughs> ความจริงแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย ลูกเขยนี่บ่ซ้ำพ่อเฒ่าอีหลีบัดนี้ อ้าย น้องเมย์นี่ อันน่ะ บ้านเฮานี่มีครกสีอยู่แต่ว่า
โดย มีอยู่
โอ้ เห็นว่า มาแล้วครกสีใหญ่เขาเจ้านั่น มันมีข้าวหลายหั้นนะ เผื่อเฮาสิลอกอะ เฮาย้านมันเวลามันช้า ก็เลยลวงมาเลย แม่น เขาเจ้าสีอันโตมาก่อนแล้วก็อันนั้น ลูกเขยบ่ซ้ำพ่อเฒ่าแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ้ย พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้ข้าวมาฝากเพิ่นสองกระสอบพี่น้องเอ้ย โต ใหญ่อะเลยอันนี้ค่ะ คันบ่ยืนนับคักๆนี่บ่อยากคู่ได้อันน่ะเสาเฮือนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการอะไรนี่ เถอะ เลาะๆก่อนจังสิไปหาแพรว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีเด้อทางช่างเด้อ <laughs> ช่างใหญ่บ่เนี่ย เธอ อันนั้นน่ะอันซองได้สองคนนี่บ่เฮ็ดน่ะ อ๋อ ได้เงินหลายแล้วเนาะ สองคนหนึ่งอันนี้ เดี๋ยวว่าหลายคนนะ อันนี้เพิ่นเทปูนเนาะ มันยังเฮ็ดอันน่ะขุดพิษบ่นี่
พอตะกี้ เพิ่นอยากได้ห้องโถงไง
โอ้ ก็เลยย้ายใหม่
ห้องนอนมันน้อยเขา
โอ้ อ๋อพี่น้องเอ้ย มายืนอยู่พี่แห้งกว้างอันนี้น่ะเนาะ อันเสาอันบอนที่เพิ่นนั่น มีชัยมีอันนั้นน่ะคือสิแม่นเสาอันนั้นเพิ่นได้นี่เนาะ เสาขวัญเพิ่นได้นี่เนาะ มี อีหยังก็อักบ่นั่นน่ะ <laughs> มีอักมีเต้ามีหมากตุ้มเต้าพี่น้องเลย ไปทักทายอะนะ แพรว่าก่อนพี่น้องเลยสาวแพรว่าก่อน